สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้ใหม่มีรถตู้นะคะ เป็นรถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่งนะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ หรือรถครอบครัวก็ว่าได้นะคะ และคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ และออปชั่นก็จัดเต็มมากๆ และราคาก็สุดปังถูกสุดในตลาดนะคะ และวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษกันเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เอาไปเลยนะคะ รับส่วนลดไปเลย 100,000 บาทนะคะ และวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษไปเลย รับส่วนลด 100,000 บาท เหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นนะคะจัดเต็มมากๆนะคะ เป็นรถตู้สไตล์ผู้บริหารเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะ 11 ที่นั่ง ยังได้เป็นเบาะ VP ปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับภายในคันนี้ ได้เป็นเบาะสีดำนะคะ และคันนี้ยังเป็นรุ่นท็อปสุดอีกต่างหากนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยังได้เบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะ VP เดิมๆเช่นกันจากโรงงานนะคะ ยังได้กล้องรอบคันนะคะ มีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ มีระบบจุดเตือนจุดอับสายตา ออปชันนี้จัดเต็มมากๆนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Toyota Majesty 2.8 Grande นะคะ มาในปี 2019 คันนี้บอกเลยว่ารถปี 2019 นะคะ จดทะเบียนปี 2022 นะคะ ออปชั่นภายนอกภายในจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีขาวสีสวยมากๆนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียม ลูกค้าดูสวยมากนะคะ และไฟหน้านะคะ คันนี้ยังได้เป็นแบบ LED แล้วนั่นเองนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และสำหรับสีคันนี้จะได้เป็นสีขาวนะคะร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะไม่มีการสาดสีแต่อย่างใดนะคะ สีเดิมทั้งคันอีกต่างหากนะคะ และในส่วนของล้อแม็กคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ยังได้เป็นแม็กลายตรงรุ่นรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกล้องรอบคันนะคะ และคันนี้นะคะยังมีระบบจุดเตือนจุดอับสายตาอีกต่างหากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ สีขาวตัดกับสีโครเมียมนะคะ และคันนี้จึงได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยโหสวยมากๆ ออปชันนี่จัดเต็มมาก ภายในลูกค้าดูเลย จึงได้เป็นเบาะ VP ปรับไฟฟ้าอีกต่างหาก สวยมากคันนี้ครบครันมากๆนะคะ ลูกค้าได้ไปนี้แบบคุ้มมากๆนะคะ และในส่วนของด้านท้ายคันนี้มาพร้อมไฟท้าย LED แบบนี้นะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลย เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายให้ชมกันเลยนะคะ ฝาท้ายคันนี้บอกเลยว่าเปิดง่ายมากๆนะคะ เวลาเปิดเขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เปิดง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมเมคอาร์คเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ ร้านเรารับประกันเลยว่ารถเรานะคะ ทุกคันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ เบาะภายในนะคะก็จะได้เป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบสวยหรูหรามากๆนะคะ และสำหรับ Toyota นะคะ นี่แหละค่ะ เบาะด้านหลังเวลาเราไม่ได้ใช้งานนะคะ เราสามารถแขวนไว้แบบนี้ได้เลยสำหรับ Toyota เขาก็จะได้เป็นแบบแขวนแบบนี้นะคะโหสวยมากๆนะคะ และภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มาพร้อมกุญแจ keyless ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ และกุญแจเขามีปุ่มสั่งการนะคะ เปิดปิดนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างสามารถเปิดปิดจากกุญแจรีโมทนี้ได้เลยนะคะ และรุ่นท็อปสุดเขายังได้นี่เลยค่ะ ปุ่ม Engine Start Stop แล้วนั่นเอง เป็นแบบ Push Start เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่มนะคะ โห นี่สตาร์ทอยู่นะคะ เสียงเครื่องนี่เงียบมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบดีมากๆนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้าโห ใหม่มากๆ อยากให้แบบลูกค้ามาเห็นของจริงมากๆนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ ตกแต่งด้วยนะคะ ตัดกับลายไม้เรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ และนี่เลยค่ะ และสำหรับหน้าจอคันนี้นะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีระบบ Navigator นำทางนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบนี้เลยได้เลยค่ะ Map Audio นะคะ ฟัง FM AM นะคะ หรือเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะบลูทูธได้เลย ครบครันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกหน้าหลังเลยนะคะ และสำหรับเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ มีปุ่มนี้นี่เลยค่ะวิว สะท้อนกล้องรอบคันแบบนี้เลย สะท้อนหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะและยังมาพร้อมปุ่ม Park Sensor นะคะ มีระบบไฟด้านหลัง สามารถกดได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับด้านล่างนี้นะคะ มาพร้อมปุ่ม USB มีมาให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น USB Power Outlet นะคะ มีมาให้ครบครันมากๆ และสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ และยังมีระบบ Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนนะคะ และสำหรับด้านหน้านะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถเปิดจากด้านหน้าได้เลยนะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ และสำหรับคันนี้มีคู่มือมาให้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้รถนะคะ คู่มือการใช้ระบบนำทางมีมาให้ชัดเจนนะคะ และคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะสำหรับ Toyota เขาจะเป็นระบบออนไลน์ ลูกค้าสามารถนำเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ และอย่างที่บอก นี่เลยค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างซ้ายขวาเป็นไงคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ และคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้านในนะคะ บอกเลยว่าเรียบหรูดูแพงมากๆ และสำหรับคันนี้พิเศษมาก เขาก็จะได้เป็นเบาะนะคะ VP ปรับไฟฟ้านะคะ สไตล์ผู้บริหารเรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นให้นั่งชมกันเลยนะคะ โห นั่งนี่แบบสะดวกสบายมากๆ นั่งสบายมากๆ เพราะเบาะเขานะคะ จะได้เป็นเหมือนแบบรถออพาร์ดเลยนะคะ ส่วนนี่เลยค่ะ หัวหมอนมิกกี้เมาส์นี่เลยค่ะ เวลาเราเอาศีรษะวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็แบบ มันรองรับศีรษะได้แบบสะดวกสบายมากๆนะคะ และคันนี้ยังได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า เดี๋ยวเราปรับให้ดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักเท้านี่เลยค่ะ สามารถเลื่อนได้แบบนี้ได้เลย ไม่รู้ว่าลูกค้าเห็นหรือเปล่านะคะ มันจะมี ที่ปรับข้างๆไว้ข้างๆด้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวปรับให้ดู นี่เลยค่ะ สามารถปรับขึ้นลงแบบนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยมีที่วางแก้วให้ตรงนี้นะคะ มีที่วางแก้ววางของให้สะดวกสบายมากๆนะคะ มีช่องเก็บของวางแก้วได้แบบเยอะมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะแอร์หรือไฟนะคะ สามารถ เพิ่มแรงลมได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มลดนะคะ มีระบบไฟนะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ และสามารถปิดได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ครบครันมากๆนะคะสำหรับคันนี้ และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้านะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเพนเพจเพนมอกก็อยู่ครบครันนะคะ และคันนี้ยังได้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ โห คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบว่า แน่นหนึบมากนะคะสำหรับโตโยต้านะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะ เครื่องนี้แบบใสสะอาดมากๆนะคะ และฝากระโปรงนะคะ เขาก็ปิดง่ายมากๆนะคะ อยู่ทางด้านนี้ได้เลย เพียงแค่ปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ โห ปิดง่ายมากๆนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ เรามาจัดโปรโมชั่น ราคาสุดพิเศษรับไปเลยส่วนลด 100,000 บาท เหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะ ก็ฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 29,000 บาทต่อเดือนนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากเข้ามาดูรถจริงที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะ เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ และร้านเรานะคะหาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หาง่ายมากหรือลูกค้า สามารถ search ใน Google Map นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะคำว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซื้อรถร้านเรานะคะ ไม่ใช่เพียงได้แค่รถนะคะ ยังได้ของแถมอีกมากมายนะคะ ซื้อสดก็ฟรีเปอร์เซ็นต์ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีกล้องหน้า1เครื่องนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเต็มนะคะ มีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และก่อนส่งมอบรถนะคะ เราก็จะทำความสะอาดขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทุกช่องทางเลย เรามีบริการลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้เลยทุกช่องทาง หรือจะโทรวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมเช่นเดียวกันเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเพียงดูรูปและรีวิวนะคะ อยากซื้อรถกับเราทำยังไงนะคะ เพียงแค่จองรถกับเรานะคะ เราก็จะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย และเมื่อไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกมารับรถทำยังไงเราก็มีการจัดส่งรถฟรีถึงบ้านลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าได้รถแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ซื้อรถที่ร้านเรานะคะ ร้านเรานะคะได้รับการตรวจสภาพจากวันทุกคานะคะ Inspection นะคะ ว่าได้รับรถเกรด A ทุกคันเลย ลูกค้าได้รถของเรามั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ